เรานะเพราะเรามีก้อนเนื้อใช่ปะ
อ๋อ
เออลูกเราเลยออกมาเร็วประมาณสามสิบเจ็ดวีค
อืม
คือถ้าคลอดก่อนสามเจ็ดอ่ะเขาจะเรียกว่าคลอดก่อนกำหนด
อ๋อ
ใช่แต่คือของเราประมาณสามสิบเจ็ดบวกสี่วันนะ
อืม
เหมือนไปเพิ่งมาตรวจแหละ
อืม
อืม ก็ดีนะแบบว่าพยาไทก็สบายดีอะ
เออเราว่าโอเค
พยาบาลพยาบาลก็โอเคดูแลตารางดีไม่เป็นไรทำงานหาเงินมาละขอขอหน่อย
เราขัดก็คือลาคลอดสามเดือน
สามเดือนก็เต็มแล้วเท่าที่เขาให้
เราไม่คิดเลยว่าเราจะลาเพิ่มอีกสักเดือนหนึ่ง
เฮ้ยแต่ดี
เรามันก็เลย งบขึ้นมาหน่อยแต่ก็ไม่ได้สนใจเลยเรามาอยู่ดีก็คือแต่มันเขามาบอกเราว่าตอนนี้มีกฎว่าไม่ให้ไปทำงานจากต่างประเทศแล้วเพราะเดี๋ยว audit ตรวจเจออะไรประมาณเนี้ยมันคง
อ๋อ ตอนนี้ก็เลยอยู่ในไทย
ใช่ก็เลยเดี๋ยวต้อง
เออจริงๆผ้ายืดใช่ปะ
พีทเหรอเป็นพีทเหรอ
เออเป็นแนวพีซแต่ว่ามันมันคือผ้าอะไรนะผ้ายืดยืดอะ
อ๋อไม่เห็น
ผ้านิ่มๆอะเออ
แต่แต่เราไปเดินมาเมื่อวานแหละแต่เราไปหาซื้อแบบเดรส
เราใส่ยันจนแบบไอ้นี่เลยอะเออ
เราไปได้เดรสแบบสวมๆเอาอะไรอย่างเงี้ยสบายๆอื
มันสบาย อ่า ใส่เดรสใส่อะไร แล้วทาหน้าท้องยัง
ม ทาแล้ว ทาตั้งแต่แล้วก็ถอยคาแรงที่คัดบอกถอยไปเป็นที่เทคนิคที่ลูกชาย
เรากลัว ในเน็ตอะนะ เหรอ
เทคนิคธรรมชาติเนี่ยไม่ได้หาหมอใช่
หรอ ก็คือนับวันอะไรเงี้ยเหรอ
อะไรนะ
เทคนิคอะไรนับวันอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่นับวันเทคนิคในการทำลูกว่าทำยังไงให้ได้ผู้ชาย
หรอ อ๋อเออน่าสนใจเลยนะดีใจเลยสิ
ใช่ แต่ความจริงลึกๆเราอยากได้ผู้หญิงแต่พ่อเราอะอยากได้หลานชายมาก
เออก็
แล้วก็รู้สึกว่า
เนาะเหมือนจะอยากได้ลูกชาย
อืม
อืม
อะไรอย่างเงี้ยไม่ได้เขียนการ์ดเลยอะ
เออ น่ารัก
เหมือนเอาห้อยอย่างเงี้ยเราไม่รู้ว่า
เอ้ยเราอยากได้อยู่แบบแนวแนวโมบายใช่ไหม
คัดใช้เตียงเยอะเปล่า เออใช่ใช่ใช
เพราะว่าเราอะไปฟังมาก็คือมันจะเสริมพัฒนาการลูกในการมองเห็นในการอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็ยังเราก็ซื้อมา
่ อ๋อเหรอ ตอนแรกแบบไปดูแบบของก็ต้องขัดท้องห้าเดือนอะไรเงี้ยต้องแบบเหมือนเราอ่านมาแบบพ่อเล่านิทานให้ฟังก็ได้อะไรเงี้ยมัน
เฮ้ยน่ารัก